แล้วขอกราบเลยนะ กับคนที่คิดสิ่งเนี่ย มาลองสิ่งนี้กันมัน mass มากๆ ตอนนี้ มันเป็น cleansing pad แบบ oil นะคะ แล้วมาเป็นแผ่นๆ แบบนี้ คือปกติอะ cleansing oil อะเราก็จะเจอแต่แบบน้ำๆใช่ปะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันจะลบออกจริงหรือเปล่า เฟิร์นเพิ่งจะได้ซื้อเพราะอะไรรู้ว่าตะกร้ามันหมดตลอด กว่าจะได้ซื้อจริงๆ แล้วขอกราบเลยนะ กับคนที่คิดสิ่งเนี่ย เข้าใจยังว่าทำไมตะกร้ามันถึงหมดตลอดอะ งานตาที่ว่าออกยากคือหมด เกลี้ยงสะอาดแบบสะอาดมากอะตอนนี้เช็ดเสร็จแล้วครึ่งหน้า เอาจริงๆป้าเฟิร์นเคยลองทดสอบว่าแบบในแค่แผ่นเดียวอะเฟิร์นสามารถใช้เช็ดทั้งหน้าได้ไหม สรุปว่าได้ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะเขามีสองสีนะคะ มันจะมีอีกอันนึงที่ออกแบบฟ้าๆหน่อย อันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น micellar แบบ pad นะคะ บางคนก็จะซื้ออันนั้นอะมา double cleanse ให้แบบสะอาดที่สุดเลยอย่างเงี้ย เออ ว่าจะไปกดมาเหมือนกัน แต่ว่ามันหมดบ่อยมากเลยอะทุกคน ชอบที่แบบว่ามันสามารถเช็ดมาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์ที่เราแบบว่าแทรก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 เข้าไปอยู่ในร่องขนตาได้ด้วยแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือเช็ดเสร็จทั้งหน้าแล้วก็ยังใช้ไปแค่แผ่นเดียวแล้วแบบ เธออะไรทุกอย่างที่มันออกยากบนใบหน้าพวกงานตาต่างๆ ตรงเนี้ยเนี่ย เอี่ยมหมดเกลี้ยง แต่ใดๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ cleanser อยู่ดี เพราะว่ามันเป็น oil เนาะแต่ตอนเนี้ยหน้ามันนุ่มมากอะโอ้ยสบายมาก นี่ สิ่งนี้จะอยู่ใน favorite ครึ่งปีแรกของเฟิร์นแน่นอน